ยกขึ้นเพียงตา ขันสมมาลุงตาเจ้าโคตรโปรดขาไว้เงินขาวลูกสาวโกกลางปลายเพิ่นมากข้ามากบ่อยากแค่นี้เล ปู อ่อนแปลงดีพ่อแม่เฒ่าแก่และตายายฝนห้วยห้ำปีใหม่เจ้าใหญ่หนาฝูงบ่าวดอกมาโฮมสมนางงามค่ากว้าง บ่อยากแค่นี้เลปนแปลงดีพ่อแม่เฒ่าแก่พร้อมตกแต่งดอกปุ่นแปลงแพงคำหักลูกแก้วพูนแม่นแล้วจึงย่อมามีทั้งหมากอมมะลาหอมห่วงเฮา เคียงรับเจ้าเลียลายมีทั้งพุนย้ายพ่อแม่เฒ่าแก่พร้อมสาวบ่าวดอกน้องห้ามมาสอยยอพาขวัญเวียงขวาเจ้าโยลี ลาย มาซอยยอผ้าขวัญเบียงซ้ายเจ้านั่นโยลีเลียนเวียนซ้ายขวานั่นแม่นซ้ายถุงเหล่าฝูงคนเฒ่าให้นางเถิง ว่ามาเงขวานเออ ให้มาชมเกตเก้าทัดดอกบัวละพันให้เจ้ามาท่าจันแม่เจ้าแต่งไว้ให้มาทัดดอกไม้ของเกตสวยรวยมวยผมยาวประสงค์ใส่ซองขั้นผู้บ่าวพี่น้องบ้านไตมาคอยหา เทพธิดาบ้านดอยมาคอยเบิ่งหน้าเพิ่นสาเจ้าบุญกว้างดอกสูพายให้เจ้ามาเสวยผ้าขวนแต่งไม้ให้ได้ป้อนเข่าไข่ขวนเจ้าทั้งสอง ตามทำนองโบหันบอกไว้หมอบอกให้กสิวาวันดีข่อยจะเชิญสองสีซ้อนหมอนนอนเสือให้ก็ได้สืบเสื้อกันพ่อแม่ดอกแท่นเฮือนถึงปีเดือนฝนห้วยห้องหำวันเจ็ดแปดคำขั้นให้เจ้าดอกจำเสียนนาวันสิบสี่สิบห้าคำไม่ยินดีตักบาทอย่าให้ขาดท่านศีลแต่ใส่ยา ขวนคิวมาอยู่คิวดอกลีลาขวนตามาสู่ตายี แย้มขวนพวงแก้มและขวนค้างขวนเดี่ยวบางขวนนมพำพร้อมให้มา นั่งล้อมล้อมโยพาขวนนา ว่ามาเงขวานเออเออเอ เอิม มือนี้ว่าวันดีวันเศรษฐีเป็นมือดอกห่วงเงาขั้นผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวก็หากว่าแม่นมือนี้วันห้า นี้คอยทานได้แทนเฮือนก็หากว่าแม่นมือนี้วันห้านี้สามวันให้เพิ่นได้แก้วมงคลขันมาทาเจ้าเนื้อ ห้ามือให้เพิ่นได้เสียผ้าขันมาทาเจ้าเนื้อแขนเท้ากายแขนนางสนุกสบายพำพร้อมให้อ่อนน้อมขันตั้งต่อเชยชมเจ้าเป็นเขยให้เจ้าทำใจกว้างอย่ากะว่างสัพพสิ่งอันใดให้มีใจเหลี่ยมใสกระดอมนางแนบไทย เจ้าเป็นลูกสะใภ้ให้เจ้าหักแม่ผัวดอกนางเด้ออย่าได้เบาหนัวนัว ก้าวขวนสิงสู้เจ้าผู้หูขนาดปาดฟังธรรมถึงเดือนดำเจ้ายาเที่ยวเหรียญย่ามคำเฮือนหลังตำนั่นดอกแม่นเฮือนอาซ้ายขาสูงหลังใหญ่กะทอดใส่ปั้นลมหลังกลมนั่นมันเฮือนพอเกยสานต่อหลังสูงแม่นเฮียนลุงและเฮียนป่า หลังหนากว้างขันดังใส่แขนนางหลายวงกองหูบนาคแป้นพื้นหาบมุงกระเบียงดินขอมีหอคอยหลังสูงพร้อมพาดห้องมาคาดขันแขนหิงอาชาในให้ในเฮียนขนองน้ำบ่อแก้วหลังนั้นพ่อมอบไปแล้วแก่ลูกทั้งสอง ให้เจ้ามาปุนปองกินท่านบ่ให้ให้ก็ได้หยาดน้ำขันนานยิงเคียราคา ได้กินเสียนให้เจ้าทรงเฮือนลาได้กินปลาให้เจ้าทรงเฮียนงาเพิ่นซาเจ้าขันบนกว้างดอกโซพายได้ลูกชายให้ได้ผู้ประเสริฐให้เจ้าได้ลูกแก้วกันเกิดห่วมในอุทธรให้เจ้าฟังคำสอนขันตายายพ่อแม่ใจแพ้กว้างขันพี่น้องบงสา ตาเบียงซ้ายเจ้าอย่าลำหาชายตาเบียงขวาเจ้าอย่าแลหาโซ ถึงย่ำแรงให้เจ้าหาผ้าเขาถึงย่ำเศร้าให้เจ้าแต่งดอกผ้าง่ายยาสนอนรับหลายขันเต้นสวยผิดเหตุให้เจ้ากีบมากไว้ประสงค์แต่งผ้าง่ายเจ้ามีผัว